เอาละครับ อันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นกระถางต้นไม้ครับเรียกว่าล้อล้อรถกระถางต้นไม้
อ่าที่ทำมา ทำมาจากล้อรถจะทำเป็นกระถางต้นไม้ แล้วก็ปาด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 
ครับ
ตอนนี้ก็จะปาดยากหน่อย ต้องใช้ เอ่อหินเจียแล้วลูก ตอนนี้ก็จะทำการล้างล้างทำความสะอาด
ก็อันนี้ก็ ทำออกมา ก็ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้อันนี้ขายไหมครับนี่ขายไหม <laughs> ทำงาน อันนี้ ถ้าสนใจก็
แกก็ทักได้
ก็คอมเมนต์เลยข้างล่างเลยนะว่าเดี๋ยว เจ้าของเขาจะไปตอบเอง <laughs> ไปตอบอืม นี่ครับสะอาดนะ แต่ตอนนี้ก็ดูก็ยังงงว่าต้นไม้เขาจะปลูกกันยังไงนะมันเป็นอันที่เป็นล้อ
ยังงงอยู่นะแต่ดูอยู่ยังงง
อ่าอันนี้คือเป็น ขั้นตอนการทำไม่ใช่ครับเขา เขา โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าต่อไปว่า รูปทรงจะเป็นยังไงนะ